สวัสดีครับพบการ Test game OPPO K13 Turbo Pro วันนี้เราจะเล่น 3 เกมกินสเปคอย่าง Genshin Impact Wuthering Waves และ Where Winds Meet เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปรต่างๆในการ test ก็จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่น ตัวแปรอื่นก็ตามนี้เลยครับ โชว์ CPU usage ความร้อน frame rate real time ใส่เคสเล่น บอกอุณหภูมิห้องและจับเวลาไปด้วย ไปเริ่มกับเกมแรกอย่าง Genshin Impact เลยดีกว่าครับผม ในส่วนของการตั้งค่าก็เหมือนเดิมสำหรับช่องนี้นะครับ ก็คือเราจะปรับสุดหมดนั่นเอง นี่แหละครับ อย่างที่เห็นเลย ตั้งเป็น custom แล้วก็ปรับสุดทุกอย่างเท่าที่จะสุดได้นะครับ 60 เฟรม API ในการ render ใช้เป็น Vulkan นะครับ เริ่มกันกับเกมแรกอย่าง Genshin Impact เดี๋ยวเปิดสถานะของระบบก่อนครับจะใช้ตัวบอกสถานะระบบของ Oppo เองนะครับ Frame Rate GPU CPU รันเท่าไหร่ ตอนนี้เริ่มต้นความร้อนของอุณหภูมิชิปอยู่ที่ 55 นะครับ แบตอยู่ที่ประมาณ 34 frame rate ยังอยู่ที่ 60 อยู่ CPU กินไป 90% เลยเหรอ หนักนะเนี่ย
Watering, weeding, fertilizing the soil, making sure the temperature's right.
เจ้า Genshin Impact กับ K13 Turbo Pro เนี่ย มันจะมีฟีเจอร์แทรกเฟรมได้ด้วยนะ เข้ามาที่การเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้นะครับ ตรงโหมดเกม แตะเข้าไป ไปที่ตัวเพิ่มความเร็วแบบปรับได้ มันจะเขียนอธิบายไว้ว่ารองรับโดย Super Frame and Graphic Engine ซึ่งให้อัตราเฟรมสูงขึ้นและกราฟิกมีคุณภาพมากขึ้น อ่ะ แตะเข้าไป กดเปิดครับ นี่ แล้วดู frame rate
ナイス。
ไปถึง 90 เลยครับผม ไม่ใช่มีเฉพาะ iQOO นะครับ หรือว่า Infinix ที่แทรกเฟรมได้ Oppo ก็เริ่มทำแล้วนะ อาจจะรวมทั้ง Red Magic ที่ทำมาก่อนหน้านี้เล็กน้อยด้วยครับ แล้วนอกจากที่จะเบิ้ลเฟรมไป เราสามารถ upscale แล้วก็เร่งเป็น HDR ในหน้าจอให้กับเกมนี้ได้ด้วย ผมเปิดทั้งหมดเลยแล้วกัน นี่ เดินในที่กราฟิกหนักอย่างพายุทะเลทรายตรงนี้ ก็ยังพยุง frame rate อยู่ที่ 89-90 อยู่นะ เสียงพัดลมค่อนข้างดังเลยเดี๋ยวผมเอาให้ฟังใกล้ๆ คือพัดลมวิ่งสุดเลยอะตอนนี้ มา เจอศัตรูก็หวดกันสักหน่อย
Let the show begin. Motion to compel. Huh.
อืม
Huh.
ไม่ไงล่ะ เรียบร้อยไปดิ
Goodness, I've completely forgotten.
ทั้ง frame rate ทั้งอุณหภูมิเล่น มาตอนนี้ประมาณ
What is wrong with me today?
10 นาที ก็โอเคนะ ยังตึงๆได้อยู่ งั้น ผมว่าเดี๋ยวเราลองอัดหน้าจอดีกว่าครับ อัดหน้าจอผ่านระบบของเครื่องเองเลย ปุ๊บ เรียบร้อย โอ้โห เห็นไหมฮะ ชัดๆเลย frame rate ร่วงจาก 90 มาเหลือ 60 เลย
No!
อ้าว แล้วไอสถานะระบบก็ปิดไปเองเหรอ ต้องเปิดใหม่ แสดงว่าอัดหน้าจอไปด้วยพร้อมแทรกเฟรมไม่ได้ครับ มันจะเหลือ 60 แทรกเฟรมเมื่อกี้ก็ดูลื่นไหลดีนะ ดูเหมือนเฟรมแท้ไม่ดูหนืดๆเหมือนของ iQOO ครับ ถ้าอย่างนั้นเราปิดไอตัวแทรกเฟรมปิดไอพวกนี้ไปดีกว่าครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ถ้ามันเหลือ 60 อย่างเงี้ยปิดไป ปิด upscale ปิด HDR ไปด้วย เอาแบบเดิมๆแล้วกัน ดูซิว่าอัดหน้าจอไปด้วย เล่นแบบเดิมๆจะได้ประมาณเท่าไหร่ สู้กันสักหน่อย
Incinerate!
ไงล่ะ Keep back keep back
You ought to stand down!
นี่ไงล่ะ เฟรมก็ร่วงแล้วเวลาบวกเนี่ย เหลือไป40กว่า50ฮะ รุ่นนี้ผมก็เคยบอกไปหลายรอบนะครับว่ามันแรงแต่ว่า GPU มันก็ไม่ได้แรงมากพอที่จะต่อสู้กับเกมที่กราฟิกหนักได้ดีเท่ารุ่นที่สูงกว่าอย่าง 8 Gen 3 หรือว่า 8 Elite คือถ้าเรามาเล่นเกมหนักๆเนี้ย เล่นกับ 8 Gen 3 จะเห็นผลชัดเลยว่ามัน GPU มันดีกว่าครับ เรียบร้อย ความร้อนของชิปก็เริ่มขึ้นสูงครับ เริ่มมีความรู้สึกแสบนิดๆตรงนิ้วโป้งซ้ายตรงนี้ และอย่าง Oppo ตัวเนี้ยเวลาอัดหน้าจอปุ๊บ CPU มันมักจะทำงานอยู่ที่เกือบ 100% ตลอดครับ มันเลยเป็นคอขวดปัญหาอยู่จุดนี้ นี่ขนาดผมปรับ bitrate ในการอัดแล้วนะครับ คือ Full HD เท่าเดิม แต่จาก 16 เมกะบิตเหลือแค่ 4 เมกะบิต per sec เอง ยังเอาเรื่องเลยครับ โอเค Genshin ประมาณนี้ครับ ไปสรุปกันดีกว่าครับ Genshin Impact นะครับ กับ Oppo K13 Turbo Pro พอเราอัดหน้าจอปุ๊บก็อย่างที่เห็นครับ นี่ดูที่กราฟ มันจะ drop ลงมาที่ 60 โดยอัตโนมัติเลย 60 ก็ไม่ได้นิ่งนะ ถ้าบวกก็มีหล่นไป 40 กว่า 50 บางครั้งด้วย frame time ไม่เท่าไหร่ครับ ตอนที่ไม่อัดหน้าจอยังดีอยู่นะ แต่พออัดปุ๊บก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เลย CPU usage พอเราอัดหน้าจอด้วย bitrate ที่น้อยลงเนี่ย มันช่วยได้เยอะเลยนะ ช่วงที่ไม่อัดหน้าจออยู่ที่ประมาณ 60 แต่พออัดหน้าจอปุ๊บก็อยู่ที่ประมาณ 80 up อุณหภูมินะครับ max สุดอยู่ที่ 39.5 ของแบตไม่เท่าไหร่เลย มีพัดลมช่วยก็ดีอย่างนี้ ของชิปก็มีถึง 80 บ้างบางครั้งตอนที่อัดหน้าจอ การกินไฟ ยังค่อนข้างเยอะเหมือนเดิม 7.51 วัตต์ average สรุปแล้ว Genshin Impact กับ K13 Turbo Pro เล่นได้ดีแหละ แต่ถ้าใครอยากจะทำคอนเทนต์อัดหน้าจอก็ต้องพิจารณาด้วยครับ อาจจะต้องหาแอปนอกในการอัดที่กินทรัพยากรเครื่องน้อยกว่านี้ แต่ผมก็ยังมั่นใจว่าถ้าเราปรับสุดอย่างนี้อัดหน้าจอเนี่ยด้วยชิปที่มันแรงประมาณนี้ มันก็คงจะทำได้ดีมากกว่านี้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเล่นแบบธรรมดาคนทั่วไปนี่เยี่ยมเลยฮะ แทรกเฟรมได้ปรับ upscale ได้ภาพสวยด้วย และน่าจะเล่นได้นานกว่าเครื่องปกติทั่วไปเพราะว่ามีพัดลมช่วยในตัวนั่นเอง เสียงเปิด 80% เพียงพอครับ ดังดี touch screen ไม่มีปัญหาอยู่แล้วรุ่นนี้ เกมต่อมาอย่าง Wuthering Waves นะครับ มาดูที่การตั้งค่ากราฟิก เราจะปรับเป็น Ultra High คือปรับสูงสุดเหมือนเดิมนั่นแหละ ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ Vulkan ก็เปิดเป็น on ไว้ฮะ เพราะว่ามันน่าจะดึงประสิทธิภาพได้ดีกว่า ประมาณนี้ มาลุยกันเลยดีกว่า แบบไม่อ่านหน้าจอกันสักแป๊บหนึ่งก่อน มีการต่อสู้อะไรกันใกล้ๆแถวนี้เหรอ เสียงดังเชีย frame rate ยังอยู่ที่ประมาณ 50 ปลาย 60 อยู่นะ ตอนเริ่มต้นของ Wuthering Waves ความร้อนของแบตอยู่ที่ 38 ครับ ของชิปอยู่ที่ประมาณ 60-70 ศัตรูมันสู้กันเองว่ะ มานั้นเราไปแจมด้วยดีกว่า มาดิ นี่ไง นี่ไง นี่ไงล่ะ พระเอกลงมา นี่ครับ กดเอาติไป แปลงร่างหน่อยครับ หมดแล้ว เรียบร้อย ก็โอเคนะ แต่ frame rate เห็นเลยครับว่าไม่ได้นิ่งมาก มีร่วงมีหล่นกันบ้าง ชิป 8S Gen 4เนี่ยมันจัดการความร้อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วครับ นี่ขนาดเครื่องนี้มีพัดลมติดตัวช่วยแล้วนะ ยังขึ้นไปสูงเลยครับ ตัว CPU GPU เนี่ย เจ้า Wuthering Waves กับโหมดเกมของ K13 Turbo Pro ไม่มีตัวช่วยอะไรนะ ไม่มีการ upscale หรือว่าทำภาพสวยอะไรไม่มี มีแต่พื้นฐานเลยครับทั้งหมดเลย โหมดเกมของตัวเนี้ยมันมีหลายอย่างเลยนะที่ผมว่าโอเค เช่นเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายครับ เราสามารถ boost เครือข่ายเราให้เหมาะสมกับการเล่นเกมมากที่สุดได้ ชาร์จแบบบายพาสก็ได้ทุกเกมนะเครื่องนี้ประมาณนี้ ถ้าพูดถึงเทียบกับ 8S Gen 4 ตัวอื่นอย่าง F7 หรือว่า iQOO Neo 10 ตัวเนี้ยเล่นแบบไม่หน้าจออย่างเงี้ย มันรักษาประสิทธิภาพโดยรวมของระบบได้ดีกว่านะ การมีพัดลมส่งผลตรงนี้แหละ งั้นเดี๋ยวเราลองอัดหน้าจอมันเลยดีกว่าครับ แล้วเวลาอัดหน้าจอเนี่ยชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยครับ ชอบแบบว่าปิดตัวบอกสถานะของระบบไปเองต้องมาคอยเปิด อัดจอแล้วก็เวลาเดินไปเดินมาปกติอย่างนี้ ก็ไม่ได้drop เท่าไหร่นะ ดูดิ frame rate ยังค่อนข้างสวยอยู่ แต่ความร้อนเริ่มพุ่งฮะ ไปที่เมืองลากุน่าดีก็โอเคแล้วเนี่ย ดูดิ frame rate ดู ขนาดอ่านจอไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่สู้กันดีกว่า มา Ghost Rider ตัวเดิมว่า จะเป็นยังไงบ้างอ่านหน้าจอ มาดี มาดี The end has come นี่ครับ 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 แปลงร่างโชว์ทีหนึ่ง 40 40 45 ครับ มาดิ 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 ผมว่าโอเคเลยเนี่ย ไม่ได้ดู frame rate ตลอดนะ แต่รู้สึกได้ถึงความต่อเนื่องเลยครับ ไงล่ะ มีเจ็บกันบ้างแหละช็อตเมื่อกี้ เรียบร้อยไปซีหนึ่งกระบวนท่า โอ้ เกมนี้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยฮะ เรื่องเสียงของตัวเนี้ย มันอาจจะไม่ได้โปรโมทมาก แต่ว่ามันมีเทคโนโลยี Holo Audio นี่ Holo Audio อยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถตั้งค่าให้เสียงมันดูแบบ surround ได้ครับ
Today's story is
เล่นผ่านมาตอนนี้ 15 นาทีได้มั้งของเกมนี้ ก็มีจังหวะล่วงๆบ้างนะตอนเดิน แต่ก็ถือว่าน้อยฮะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ Wuthering Waves ไปสรุปกันดีกว่าครับผม ดู frame rate ของ Wuthering Waves กันฮะ Average อยู่ที่ 55.3 แล้วดูที่กราฟประกอบมันไม่ได้นิ่งมากครับ แต่ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยสำหรับเครื่องสเปคประมาณนี้ราคานี้ แล้วทำได้ขนาดนี้นะฮะ แล้วมาดูที่ frame time อย่างที่ผมคิดอย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปเมื่อกี้ว่ามันรู้สึกลื่นตลอดเลยนะ frame time มันค่อนข้างนิ่งเลยครับแบบนี้เกาะอยู่ในระดับเดียวตลอดเวลา อาจจะไม่ได้แบบต่ำมาก แต่ก็รักษาได้ดี CPU usage ประมาณเดิมครับ ถ้าไม่อัดหน้าจอประมาณ 60-70 ถ้าอัดก็ประมาณ 80-90 ความร้อนนะครับ max สุดของแบต 43.8 ของชิป ก็ยังขึ้นไปถึง 80 บ้าง ส่วนการกินไฟ เอาเรื่องครับ 9 วัตต์ average Wuthering Waves กับ Oppo K13 Turbo Pro เล่นได้ดีกว่าที่คิดเลยครับ ผมว่ามันเล่นได้ดีระดับใกล้เคียงกับ iQOO 13 เลยนะ ถ้าทำได้ขนาดนี้เนี่ย เล่นปกตินี่ไม่ต้องห่วงครับ เฟรมค่อนข้างรักษาได้ดีและรักษาความร้อนได้ดีด้วย อัดหน้าจอก็ยังทำได้ดีเกินคาดไปอีก คนที่ชอบเล่นเกมนี้กับงบแค่10,000เดียวเนี่ยผมว่าคุ้มมากตัวนี้ เกมที่ 3 นะครับกับ Where Winds Meet เกมใหม่ที่เป็นแนว Action RPG ก่อนอื่นมาดูที่การตั้งค่ากราฟิกก่อนนะ ปรับสุดเหมือนเดิม อย่างที่เห็นนี่ครับ frame rate เต็มที่อยู่ที่ Extremely High ก็คือ 60 เฟรมนั่นเอง ตัว frame rate สูงกว่านี้มันยังไม่เปิดให้ใช้นะครับ ด้านอื่นก็เปิดหมดตัว Real Time Sunlight กับ AA หรือว่าลบรอยหยักก็เปิด Enable ไว้ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เกมที่ 3 นี้เริ่มต้นอยู่ที่ความร้อนแบต 40 ของชิปอยู่ที่ประมาณ 65 นะครับ เกมนี้ภาพสวยกินเครื่องหนักไหมก็น่าจะหนักอยู่แต่ก็ต้องลองดูครับ เกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะฮะ เกมมันใหม่ด้วยแล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ว่างที่จะเล่นเกมก็เลย เพิ่งมาได้เล่นตอนนี้แหละ เล่นแบบไม่อ่านหน้าจออย่างนี้ดูเหมือน frame rate จะค่อนข้างดีเลยฮะ แต่บางจังหวะก็ร่วงไป 40-50 เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เจอพวกเลยฮะ มาดิ ฟึงซิงจอมยุทธ เสี่ยวฮือยี แต่ว่าพื้นหลังที่เนื้อเรื่องเกี่ยวกับพวกลมอะไรพวกนี้ ไม่แน่ใจว่าเอามาจากฟงหวินหรือเปล่านะฮะ ค่อนข้างเก่าแล้วครับนะ20 ปีที่แล้วมั้ง20-30 ปีแล้วมั้งฟงหวินเนี่ย โอ้ จังหวะบวกก็ล่วงไปที่40 ต้นๆเลยนะเมื่อกี้ อุ๊ย ใครอ่ะ อ๋อ ข้างบน บังอาจ ซิงซิงซิงกระบวนท่า เรียบร้อยไป Cutscene นะ เฮ้ย เจอ mini boss เข้าไป ซิงซิง นี่ไงล่ะ particle สวยงามดีนะเกมเนี้ย เรียบร้อย เดี๋ยวสวนเข้าไป ตอนแรกนึกว่า ไม่หนัก แต่พอจังหวะบวกนี้ร่วงเรื่อยๆเลยครับ frame rate เกมนี้ก็เหมือนเดิมนะ โหมดเกมไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ มีแต่ฟีเจอร์พื้นฐานที่ใช้ได้กับทุกเกม อ่ะ เรามาอัดหน้าจอกันเลยดีกว่า โอเค อัดหน้าจอปุ๊บสถานะระบบหายปั๊บ ต้องเปิดใหม่อีก โอ้ เฟรมค่อนข้างร่วงเลยครับ พออัดหน้าจอเกม Where Winds Meet เนี่ย เหลือ 40 50 แต่ว่าผมลืมบอกนะว่าผมใช้โหมดสมดุลมาตลอดเลยนะ เดี๋ยวลองเป็นโหมด Pro หรือโหมด boost ขั้นสุดดีฮะ ดูสิครับว่าเป็นไงบ้าง ดูดีขึ้นไหม แต่จริงๆ เฟรมก็ยังร่วงอยู่ <laughs> คือเท่าที่ผมลองมาพวกโหมด Pro โหมดอะไรพวกนี้มันก็ใช้ได้เฉพาะบางเกมนะ แต่ถ้าเกมที่มันกินเครื่องหนักมากๆจริงๆ จนที่เกินกำลังชิปอ่ะ จะใช้โหมด Pro ไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ boost เต็มที่มันก็ handle ไม่ได้ มันเกินฝีมือของชิปอ่ะ กลายเป็นเกมนี้เฟรมร่วง เยอะสุดเลยฮะ อ่านหน้าจอนี่ 30 เฟรม 20 กว่าเฟรมยังเห็น อ๋อ เรามาถึงจุดไอ้นี่นี่ว่า จุดที่เมื่อวานเราเข้าไม่ได้ เดี๋ยวคนจะงงอ่ะ เพราะเมื่อวานผมไลฟ์ไปไง แล้วมาติดอยู่ตรงวัดเนี่ยครับ ได้แล้ววันนี้ พอเดินมาเจอฉากข้างนอกที่ render ค่อนข้างกว้างและ รายละเอียดเยอะ นี่ครับ เฟรม drop อย่างเห็นได้ชัดเลย 37 38 ถึง 40 ต้นๆฮะ วิ่งอยู่ประมาณนี้ หนักเลยเกมนี้ถ้าปรับสุดนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ Where Winds Meet ไปสรุปกันดีกว่า มาดู frame rate นะครับ Where Winds Meet อยู่ที่ 52.7 แล้วก็ดูที่กราฟครับ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เนาะช่วงที่ไม่อัดหน้าจอยังพอได้อยู่ครับ แต่พออัดหน้าจอนี่หนักเลยครับ ไม่ค่อย work เลย frame time ก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะ ใกล้เคียงกับตอนที่เล่น Wuthering Waves เลยครับ ส่วน CPU usage ผมว่าไม่เยอะเลยนะ เกมนี้ช่วงที่ไม่อัดหน้าจออยู่ที่ 50%ส่วนอัดหน้าจออยู่ที่ 70%เอง ที่ frame rate ไม่สูงน่าจะเป็น GPU ไม่ไหวครับ ความร้อน max สุดของแบต 42.6 ของชิปก็ขึ้นไป 80 บ้างครั้งคราว การกินไฟก็ประมาณเดิมครับ 8 วัตต์ average Where Winds Meet กับ Oppo K13 Turbo Pro ถือว่าเล่นได้ดีระดับหนึ่งครับ ถ้าแมหน้าจอก็โอเค มีเฟรมร่วงบ้างเป็นครั้งคราว ถ้าอยากรับลื่นกว่านี้ก็อาจจะปรับกราฟิกลงมาสักเล็กน้อย แต่การอัดหน้าจอนี่ไม่ค่อย work เลยครับ ไม่แนะนำฮะ ด้านอื่นเสียงภาพการ touch screen ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ เล่นมา 43 นาที แบตเหลืออยู่ 77%ลดไป 23%โอ้ย ค่อนข้างอึดเลยนะ นี่เล่นเกมหนัก แล้วก็มีบางช่วงที่อัดหน้าจอไปด้วย ผมว่าใช้ได้เลย สรุปภาพรวมนะครับ Oppo K13 Turbo Pro กับเกมกราฟิกหนัก ถือว่าเล่นได้ดีถึงดีมาก ซึ่งผมว่าโดยรวมแล้วอ่ะ มันก็ได้ประมาณนี้แหละสำหรับชิป 8S Gen 4 เพราะว่าขนาดมีพัดลมช่วย built-in มาขนาดนี้ บางเกม frame rate ร่วงเนี่ย มันก็เต็มที่ของมันแล้วครับ สุดท้ายก็ต้องวนกลับมาที่ราคาครับว่ามันอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆ ยิ่งมือ2เนี่ย ยิ่งแค่ประมาณหมื่นเดียวเอง ได้ระดับนี้มันก็ไม่มีอะไรจะบ่นอยู่แล้วฮะ สุดท้ายท้ายสุดหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะ เพราะผมก็ติดงาน หลังจากนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำคลิปบ่อยขนาดไหน แต่ก็จะพยายามหาเวลาทำให้ได้เยอะที่สุดครับ และอีกอย่างเจ้าตัวนี้ Oppo K13 Turbo Pro เนี่ย หลังจากคลิปนี้อัปโหลดไป ผมว่าผมก็จะปล่อยแล้วล่ะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาถามส่วนตัวได้ครับ ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนเดิม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ